สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่กันค่ะ เมื่อกี้เราเช็คอินผ่านมือถือมาก็คือเดินลื่นปื๊ดเข้ามาเลยค่ะ สะดวกมาก ตอนนี้มานั่งหน้า gate แล้วนะคะ พูดถึงเรื่องการโดยสารบนเครื่องบินแล้วนะคะ เพื่อนๆหลาย ๆ คนอาจจะขึ้นเครื่องบินบ่อยแล้ว ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่สำหรับหลายคนค่ะอาจจะคิดว่าการขึ้นเครื่องบินเนี่ยเป็นเรื่องยากนะคะ บอกเพื่อนๆเลยว่ามันง่ายมากๆนะคะ ลงจากรถแล้วนะคะ มองหาเคาน์เตอร์เช็คอินก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้เช็คอินมานะคะ เดินไปเลยค่ะ มันจะมีเสาที่เขาเรียกว่า row นะคะ จะมีตัวเลขติดอยู่ พุ่งเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ถามพนักงานว่าเช็คอินตรงไหน สิ่งที่ต้องเตรียมนั่นก็คืออาจจะมี booking number ที่เพื่อนๆจองมาแล้ว หรืออาจจะโชว์แค่บัตรประชาชนก็ได้ค่ะ ก็จะได้ boarding pass มาค่ะ พอได้ boarding pass หรือว่าบัตรโดยสารมาแล้วเนี่ยเขาก็จะบอก gate ว่าเราจะต้องไปรอขึ้นเครื่องที่ gate ไหน ก็เดินมาตามเลขเลยค่ะ แล้วก็จะมาตรงนี้เหมือนที่เรานั่งอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งรอเครื่องที่หน้า gate ค่ะ จะใช้เวลาก่อนจะขึ้นเครื่องก็ประมาณ 30 นาทีก่อนเครื่องออก ย้ำนะคะว่าเวลาที่เราซื้อตั๋วเนี่ยมันคือเวลาที่เครื่อง take off ไม่ใช่เวลาที่เราต้องมาถึงสนามบินนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องเผื่อเวลาก่อนมาถึงสนามบินด้วยค่ะ มาเดินเล่นในสนามบินก็ได้นะคะ พูดถึงเรื่องการโชว์ boarding pass ให้กับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่าแอร์นะคะ เพื่อนๆอย่างหงุดหงิดนะคะ ถ้าเกิดเขาอยากจะดู boarding pass ของเพื่อนๆก่อนขึ้นเครื่อง ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาอยากจะรู้นะคะ ว่าเพื่อนๆนั่งตรงไหน แต่จริงๆเขาอยากรู้ว่าขึ้น flight number หรือว่าหมายเลขเที่ยวบินถูกไหม แล้วก็วันที่ถูกไหมค่ะ เพื่อป้องกันการก่อการร้าย แล้วก็เพื่อป้องกันการขึ้นเครื่องบินผิดพลาดค่ะ บาง gate เนี่ยมันอาจจะจอดข้างกัน เรายังเคยเจอเลยผู้โดยสารนะขึ้นเครื่องบินผิดลำนะ เย้ถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ เพื่อนมารับแล้วค่ะ ชื่อสาวบัวนะคะ สาวบัวยังโสดนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะอู้เมืองปนไทยนะคะ จะมีการสลับเวอร์ชันเพื่อนๆอาจจะต้องหาคำศัพท์จาก Google นะคะ ว่าแปลว่าอะไร จะไปกินร้านข้าวต้มร้านประจำนะคะ ที่เราชอบนะว่ามาเชียงใหม่ต้องไปแบบร้าน hip hip เก๋ๆคาเฟ่แต่จริงๆแล้วคนเชียงใหม่เขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบฮิปสเตอร์ตลอดเวลานะคะ ก็ร้านนี้เป็นร้านประจำที่กินมาตั้งแต่ตอน
มัธยม
มัธยมตั้งแต่เป็นสาวจี เดี๋ยวเราจะไปรับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ชื่อเมน้อยนะคะ ไปกันเลย ถนนเส้นนี้เราจะเรียกว่าถนนอย่างวะ
เออ
เมื่อก่อนมันจะมีร้านขายหนังสือร้านดังอยู่ตรงนี้นะคะ
ยังมีอยู่สุริวงศ์ยังมีอยู่
สุริวงศ์บุ๊กเซ็นเตอร์นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยมาเวลามากินไก่ทอดเที่ยงคืน เราเลี้ยวขวาไปแล้วก็จะถึงเจียงใหม่เปลี่ยนไปเวอร์ แต่ก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่ โอ้มืดเวอร์ ตอนนี้มาถึงร้านแล้วนะคะ แล้วก็รับเมน้อยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกำลังจะเดินไปที่ร้านนะคะ ร้านข้าวต้มในตำนาน มาเชียงใหม่แล้วอยากจะได้ รับประทานข้าวต้มแบบดั้งเดิมของคนเชียงใหม่ต้องมาร้านนี้นะคะ search ว่าวัดแสนฝางก็ได้อยู่ตรงข้ามวัดแสนฝางค่ะ
ตรงกันข้าม
นี่คือเมน้อยค่ะ ปัจจุบันเป็นติวเตอร์สอนพิเศษ ชื่อดังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีเจ้า
<laughs> list แบบนี้นะคะนี่
อันที่อร่อยนะคะมึงห้ามถ่าย
แนะนำค่ะ อันที่อร่อย
มึงห้ามถ่ายหน้ากู
<laughs> สั่งไปทั้งหมด 6 อย่าง เป็นเมนูที่พวกเราชอบกินกันเป็นประจำนะคะ เอามึงไปส่งกันบ้านเร็ว ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ส่งเมน้อยไปเป็น ตัวแทน ถ้าไม่ร้านหมูกระทะร้านข้าวต้ม ถ้าเป็นร้านนั่งชิลก็จะเป็นร้านแบบชิลมากๆ ไม่ได้เป็นร้านชิลแบบสวยขนาดนั้น เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาคนกรุงเทพจะมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วถามคนเชียงใหม่ว่าเนี่ยมาเที่ยวเชียงใหม่เที่ยวที่ไหนดี คนเชียงใหม่ตอบไม่ได้ค่ะใช้ชีวิตอยู่กับร้านหมูกระทะและร้านสตรีทฟู้ด คือตอนนี้เราอะวางแผนกันเรื่องจะไปวิ่งมาราธอนในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราก็มากินเบาๆ ถ้าเราไม่ได้ไปวิ่งมาราธอนวันพรุ่งนี้เราอาจจะกินหมูกระทะ <laughs> กินก่อนดีกว่า เทคนิคการกินข้าวต้มของเราข้าวต้มกับข้าวสวยผสมกัน จะได้แบบความหนืดที่พอดี
ของโปรดก็คือหมูทอดค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็จะสั่งกันประมาณ 6-7 อย่าง
มาแล้ว
นี่ไคลแม็กซ์ใช้โป๊ผัดไข่
ผัดไข่ไชโป๊ร้านเนี้ยสัดส่วนของไข่กับไชโป๊อ่ะ ไข่ค่อนข้างแน่นและกลมกล่อมแล้วก็เส้นไชโป๊อ่ะสีเหลืองอ่อน
ดู
แต่ว่าที่อื่นอ่ะไชโป๊อ่ะจะออกสีเหลืองคล้ำๆไม่น่ารับประทาน
ดูนี่ลูกไปร้านนี้หรือเปล่า เมนูหนึ่งที่เราชอบคือคะน้าหมูกรอบธรรมดาแต่รู้สึกว่าร้านนี้รสชาติกลมกล่อม
รสชาติสไตล์ครัวจีน
เป็นลูกครึ่งจีนและเมือง คุ้มนี่เนาะ
นี่คืออาหารมื้อสุดท้ายของนักวิ่ง
โอเค กินก่อนนะคะ โอ้โห กูตึงบอกแล้วอีเมลมึงไม่ได้กินนัก333 บาท สุดยอด อันนี้หลังจากกินข้าวแล้วนะคะ เรากำลังจะขับรถกลับไปที่บ้านนะคะ ผ่านกาดหลวงเนาะ
หลวงไนท์มาร์เก็ต
Night Market หรือว่ากาดวโรรสนี่ จะมีทั้งเมื่อวานแล้วก็เมื่อคืน ถ้าเป็นเมื่อวานน่ะ ก็จะเป็นพวกแบบ มีของฝากเนาะ มีผลไม้ มีเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเป็นเมื่อวาน ชุดนักเรียนอะไรต่างๆ ก็จะมาซื้อที่กาดหลวง แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อคืนแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบเสื้อผ้าแฟชั่น มีการทำเล็บเนาะ แล้วก็ของกินผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ ตอนกลางคืนมาแอลเจียงใหม่แล้วบอกว่าจะไปเตียวไหนก็มาเตียวกาดหลวงก็ได้ มาซื้อดอกไม้ให้แฟนเอียก็มากาดหลวง ถ้าพ้นโค้งตรงมุมนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็โบกรถแดงมาได้ แต่ว่าเวลาโบกรถแดงก็ต้องฝึกอู้กำเมืองเนาะ
เห็นเจดีตรงนั้นหรือเปล่า อันนี้คือสะพานเนี่ยที่เรียกว่าขัวแขกหรือสะพานจันสม
มันมืด
เป็นแบบเหมือนของเก่าแก่ของแบบวัดเกตอะไรเงี้ย
เจดีย์วัดเกต
ประจำปีคนเกิดปี อย่างนะ
เอาเป็นว่า
หนูหรือหมาปีหมาหรือว่าหรือปีหนูอะมึงเจ๊กูมาแต่กูพาเจ๊กูไปแต่กูลืมว่าเจ๊กูเปิดปีอะ
ถ้ามาแอวกาดหลวงก็ เดินข้ามสะพานไปแอววัดเกตด้วยก็ได
ได้ใช่หรือว่าเที่ยววัดเกตอยู่ที่ริเวอร์ไซด์หรือว่า
้
กู๊ดวิวอยากมาเที่ยวกาดดอกไม้ก็เดินสะพานจำสมได้
นี่ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปตลาดไนท์บาซ่านะคะ
ส่วนมากเลยของฝากแรกของละเมิดลิขสิทธิ์ <laughs> กับนักท่องเที่ยวที่อยากได้ของดีราคาถูกมีโรงแรม5ดาวเช่นเลอเมริเดียน และ5ดาวต่างๆมากมาย <laughs> จอดตรงหน้าซอย
ข้าวซอยอิสลามกลางวันเปิด
โอเควันนี้ส่งเมน้อยลงไปตรงนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายปากันวันพุธการค้าพาณิชย์อิสลามในนี้มีข้าวซอยที่อร่อยมากวันนี้มีถนนคนเดินวัวลายวันนี้วันเสาร์ถนนคนเดินหลักๆในเชียงใหม่จะมี2ถนนคนเดินด้วยกันก็คือเมื่อก่อนเนาะเริ่มต้นมันคือถนนคนเดินท่าแพเนาะ
ใช่
แล้วมันก็ย้ายมาจัดตรงกลางเวียง
หมายถึงว่าแบบเหมือนตรงถนนท่าแพอะ
ยาว
แคนเซิลไปละแต่ว่าจากประตูท่าแพย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นแทน
ก็คือเป็นถนนคนเดินหลักในวันอาทิตย์เนาะ Sunday Market แต่ว่าแฮมอันหนึ่งก็คือถนนคนเดินวัวลาย ก็เป็นแค่ขั้วมันก็คืออันเดียวกันเนาะจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่า
ว่าอะไรเล็กกว่านิดนึง
ก็ จัด อีกสถานที่หนึ่งซึ่งเรียกว่าถนนวัวลายค่ะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวคืนวันเสาร์ก็ไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินวัวลายได้นะคะ
ถ้าอยากซึมซับบรรยากาศมณฑลเชียงใหม่ประเทศจีน เข้าไปถนนคนเดินบัวลายได้
เดินไปอาจจะต้องหมีห่าว หัวใจสวัสดีเจ้า ลองดูค่ะ นี่คือประตูท่าแพ จริงๆถนนเส้นนี้ก็มีเสน่ห์เนาะไม่รู้จะไปเดินที่ไหนอ่ะถ้าวันไหนที่ไม่มีถนนคนเดินก็มาเดินก็ได้ก็มีร้านค้า
แถวนี้ก็ยังจะมีคล้ายๆของฝากของศิลปวัฒนธรรม
มึงแล้วในนี้มีที่ดูดวงกูจำได้
วัดเจดีย์หลวง เก่าแก่และใหญ่มีประวัติยาวมีสะดือเมืองอันนี้แหละเป็นเสาสะดือเมืองบวกกับเจดีย์ที่ใหญ่มากๆหลวงมากๆเลยเรียกว่าเจดีย์หลวงซึ่งเจดีย์นี้ถูกฟ้าผ่านานมาแล้วข้างๆวัดเจดีย์หลวงเป็นวัดพันเตาวิหารไม้สักเก่าแก่เคยเป็นคุ้มเจ้าเคยเป็นที่พักของเจ้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน ตรงกันข้ามนี้คือศูนย์สถาปัตยกรรมล้านนาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคุ้มเจ้าบุรีรัตน์เป็นคุ้มเจ้าเก่าอ่ะคือบ้านเป็นเรือนล้านนาเก่าแล้วข้างในมีคาเฟ่คุ้มเจ้า
มีแต่คนรู้จักถนนนิมมานเหมินนะคะแต่เราว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่มีเสน่ห์มากแล้วก็ มีของที่แบบน่ารักน่ารักเยอะเลยนะคะเกิดเพื่อนๆที่มาเชียงใหม่แล้วก็แบบเบื่อนิมมานแล้วอ่ะลองมาหาโรงแรมดีๆแถวนี้พักดูก็ได้แล้วก็มาเดินเล่นแถวนี้แล้วว่าน่ารักมากเลยล่ะส่วนร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านที่ขายพวกเครื่องหอมต่างๆนะคะ เราจะหยุดการถ่ายคลิปไปแค่นี้นะคะแล้วเราจะมาต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ เราต้องตื่นเช้ามากเพื่อไปวิ่งมาราธอน ไปกันแล้วคืนนี้ บ๊ายบาย